เรื่องแรกที่มารออยู่ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับแต่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเองอีกแล้วเกิดขึ้นที่รถตู้กู้ภัยในกรุงเทพผ่านมาแล้วฮะยี่สิบกว่าปีโอ้นานจังเลยขอต้อนรับ คุณโน้ตครับสวัสดีครับคุณโน้ต
สวัสดีครับพี่ตัน
โอเคได้ยินเสียงชัดไหม
ได้ยินครับครับ
ตอนนี้โน้ตอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทำงานครับ
เข้าเข้านี่อยู่ประจำจุดอยู่หรอ
อ๋อเปล่าครับอยู่ที่ออฟฟิศนะ
อ๋ออยู่ที่ออฟฟิศนะโอเคเห็นบอกว่าเฮ้ยเกิดที่กู้ภัยตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ครับผม อ๋อไม่ได้ทำแล้วครับแต่ก็มีเวลามีน้ำท่วมหรืออะไรก็จะกลับไปที่หน่วยจะไปช่วยช่วยเขา
อืมโอเคแล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่พอจะบอกได้ไหม
เอาตอนนี้เป็นงานที่บ้านนะครับผมช่วยน้าอยู่ เป็นงานเป็นงานบริษัทครับผมขับรถส่งของให้เขาครับ
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วคืนนี้ยังทำงานอยู่เหรอ
โอ้เสร็จตั้งนานแล้วครับนี่ผมอยู่เฝ้าออฟฟิศเฉย
อ๋อต้องอยู่เฝ้าก็คือต้องมีคนเฝ้าที่ออฟฟิศ
ๆอ่าเพราะว่าเขาไม่มีเอ่อรปภเขาไม่ได้จ้างแล้วไงฮะแล้วตรงนี้ในซอยมันจะมีพวกพม่าด้วยก็กลัวว่าจะมีการขโมยขโมยเข้าอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ก็คือระวังไว้ก่อนปลอดภัยไว้ดีกว่า
ใช่
แล้วปกตินอนเฝ้ากับใคร
ใช่ครับ ก็อยู่คนเดียวเนี่ยครับอยู่ในออฟฟิศคนเดียว
ไม่กลัวเหรอ
อืมจะว่ากลัวไหม มันคือผมไม่พยายามจะเขาเรียกอะไรอ่ะเพราะ ผมจะมีคติที่ว่าผมจะไม่กลัวผีในบ้าน
เออ
แต่นอกบ้านวิ่งได้ก็วิ่ง <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ไม่จริงผมจะบอกว่าถ้าถ้ามันไม่คิดมันก็ไม่กลัวนะ
ก็คือเขาก็เขาก็อยู่อย่างเงี้ยทุกวันนะเขาก็มากวนทุกวันบางที
จริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยเออเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่ามันไม่ใช่เรื่องยาวๆใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราคุยกันตอนท้าย
ไม่ยาวครับไม่ยาว
เออเอองั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนท้ายมาเอาเรื่องนี้ก่อนก็คือประสบการณ์ที่โน้ตเจอเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเองตอนนั้นก็คือกู้ภัยใช่ไหมเพราะเกิดขึ้นที่รถตู้กู้ภัยที่กรุงเทพ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าปีแต่ชื่อเรื่องเนี่ยมันแปลกดีนะคือไม่รู้มันโยงยังไงไปเกี่ยวกับรถตู้กู้ภัยนะชื่อเรื่องคือ
ครับ เกี่ยวครับอันนี้เกี่ยวเลย
เออชื่อเรื่องคือห้ามกินเนื้อเรื่องราวเป็นยังไงอะโน้ต
<laughs> ครับอ่าก่อนอื่นครับพี่พี่ตันอ่าพอดีเสียงมันสะท้อนครับ
เออรบกวนโน้ตลดเสียงที่โทรศัพท์ตัวเองลงครึ่งหนึ่ง
ลดเสียงโอเค
อ่า มันช่วยได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ชัดไหมดีขึ้นไหม
โอเค ได้ครับได้ครับได้ครับดีครับ
ได้ยินเสียงผมชัดไหม
ได้ยินครับ
โอเคถ้าไม่ได้ยินเสียงตั้นไม่ชัดหรืออะไรเงี้ยบอกนะเดี๋ยวจะเร่งเสียงช่วย
ได้ครับ
โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องเป็นยังไง
ก็ ในช่วงที่ผมยังทำกู้ภัยอยู่
ครับ
ก็เจอหลายๆเหตุการณ์นะฮะเพราะปกติแล้วคนทำกู้ภัยมักจะรู้ดี
อืม
เหตุการณ์ที่เราเจอมันก็มีทั้งเก็บศพแล้วบางทีก็มีเรื่องแปลกๆเรื่องลี้ลับเนี่ย แต่ค่อนข้างเยอะถ้ายิ่งคนอยู่นานก็จะยิ่งมีประสบการณ์มาก
ครับ
แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำแล้วก็จะเจอเรื่องพวกนี้มาตลอด ก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆจนถึงเรื่องแบบใหญ่โตก็มีแต่อันนี้ผมจะยกมาอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือ
อืม
มีวันหนึ่งที่ซึ่งเป็นวันซึ่งเป็นวันคู่ที่ อ่าที่เป็นเวรของปอเต็กตึงที่ฝั่งธนจะต้องจะต้องออกออกจุดใช่ไหมครับ
อ๋อก็คือ
จะต้องออกวสี่ช่วงกลางคืน
คือหลายๆคนจะไม่รู้ว่าคือถ้าหลายคนที่ไม่ได้อยู่แบบใกล้ๆกับคนที่ทำงานแบบนี้จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วร่วมกับปอจะทำงานสลับวันกัน
ครับ
เออบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเขาแบ่งกันยังไงจริงๆคือสลับวันคู่วันคี่ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เขตแล้วแต่
ถูกครับ ใช่ครับ
เอออ่ะต่อครับ
ก็ มีอยู่วันหนึ่งผมจำไม่ได้หรอกว่ามันเป็นวันหยุดหรือเปล่า
อืม
ล่ะผมทำงานเสร็จผมก็ กลับอ่ากลับไปที่หน่วยช่วงเย็นใช่ไหมครับผมยังไม่เข้าบ้านกลับไปก็อาบน้ำที่ในหน่วยนะครับ
ครับ
พออาบน้ำเสร็จเสร็จก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้วก็นั่งเหมือนกับนั่งอยู่ประจำจุดฮะเพราะวันนั้นผมไม่ได้อยู่หน้าเน็ต ไม่ได้อยู่หน้าวอก็นั่งเล่นอยู่แล้วสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าพอช่วงหัวค่ำตอนราวๆทุ่มกว่าสองทุ่ม
อืม ครับ
เหมือนมีมีการแจ้งเข้ามาจากศูนย์วิทยุกรุงเทพว่ามีเกิดเหตุวอสี่สิบก็คือรถชนกัน มีผู้เสียชีวิตแถวแถวดาวคะนอง
อ่าเป็นวอสี่สิบ ครับ
ครับผมเดี๋ยววอสี่สิบก็
อืม
ก็คือมันอยู่ใกล้เพราะว่าจุดของผมมันอยู่แค่แค่สำเร็จเอง
อืมครับ
ผมก็ ขับมอเตอร์ไซค์กันไปก่อน ก็เดี๋ยวพอดีว่ามันมีพี่ที่รู้จักกันอีกจุดหนึ่งเขาเข้ามาเยี่ยมเยียนที่หน่วยเขาเอารถตู้มา เขาก็ขับไปตามตามไปทีหลัง พอขับตามไปถึงจุดจุดหนึ่งนะจุดจุดหนึ่งตรงแถวแถวแยกดาวคะนอง อ่าอันนี้ถ้าคนอยู่แถวนั้นฟังท่านนับย้อนกลับไปมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง แต่ผมไม่ขออ้างอิงถึงบุคคลนะครับเพราะว่า
อืม
เหตุการณ์นี้คนแถวนั้นจะเห็นจะเห็นกันหมด
ครับ
เพราะว่าผู้ผู้เสียเสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ จะเสียชีวิตอยู่ทางเลนขวา เป็นผู้หญิง
อือฮึ
นุ่งผ้าถุงก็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 แก่พอสมควรนะครับแต่เหมือนกับว่าพอเขาข้ามถนนมาแล้วเหมือนเขาถูกรถชน ถูกรถชนแล้วก็กะโหลกที่หัวเนี่ยเปิดแล้วก็สมองหลุดออกมา
ครับ
ผมก็ไปโกยกันก็ไปโกยก็ไปอะไรกันก็ไปกันปุ๊บ แล้วทีนี้พอเก็บศพเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ คืนณคืนนั้นจนถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่มีเหตุไม่มีอะไร ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเหตุอะไรเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุแต่นอกพื้นที่ซึ่งมันมันไม่ใช่จุดจุดของเราที่จะต้องไป
อืม
ก็เหมือนกับมันมีจะมีหัวหน้าจุด ผมก็จะเรียกเขาเฮียฮะ จะเรียกเขาเฮียเฮียเขาก็บอกว่าเฮ้ยว่างๆไม่รู้ไปทำอะไรกันไปไปเล่นไปไปไปดูบ้านผีกันไหม เขาบอกอย่างนี้ ไปดูบ้านผีกันไหมบอก
อืมอืม
เอาดิเฮียไปที่ไหน เขาก็นึกไอ้ที่ว่ามันมีข่าวแถวแถวแถวไหนนะแถวซอยวัชรพลเหรอที่ว่า เป็นบ้านคฤหาสน์แล้วก็มีสองสามี อะไรอะถูกรถอัดก๊อปปี้แล้วตายทั้งบ้านหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ที่ไปขณะไปฮันนีมูนคือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรมากแต่ผมเคยได้ยินผ่านๆหูมา ว่าเออเออผมเคยได้ยินเหมือนกันในรายการวิทยุไม่รู้รายการอะไรตอนนั้น แล้วผมก็เอาอะจะมีใครไปมั่งคนที่ขับรถตู้มาคือพี่หมูไปดิไปเดี๋ยวไปรถตู้คันเดียวเลยไปด้วยกันแต่ก่อนไปก็เขาก็ถามว่าเอ้ยใครกินข้าวกินอะไรกันยังเดี๋ยวจะได้ไปเลยทีเดียวก็บอกว่ายังยังครับยังไม่เคยกินก็เฮียเขาก็เลยให้ตังค์เพราะงานอาสานี่จะไม่มีเบี้ยเลี้ยงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็จะให้เสียใจก็จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเฮียก็ให้เงินก็ต่างคนต่างไปหาซื้อกินกันก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครกินอะไรบ้างจากนั้นผมก็อ่าตัวครับมันมีเพื่อนอยู่ผมอยู่คนหนึ่งบอกว่าเฮียผมกินเรียบร้อยแล้วผมไม่กินอ่ะแล้วผมที่เหลือก็จะไปกินกันพอกินเสร็จขึ้นรถตู้ไปพอไปถึงที่ซอยวัชรพลอันนี้คือหนึ่งเหตุการณ์นะพี่ตั้น
อืม ครับ
ก็คือพอไปถึงที่ซอยวัชรพลบ้านหลังนี้ผมไม่ขอเอ่ยถึงแต่ก็คือมันก็เป็นตำนานนะครับเมื่อก่อนถ้าถ้าถ้าใครอยู่ในยุคนั้นจะรู้จะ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 รู้
อารุ่นเราจะนึกออก
ถึงบ้านนี้อยู่
ครับ
ครับผมแล้วแต่ผมไปเนี่ยคือไม่ได้ขอกับเจ้าของสถานที่แล้วก็ไม่ได้ไปคือจอดรถอยู่หน้าบ้าน
อืม
อยู่ด้านนอกแล้วก็เหมือนปิดไซเรนแล้วเปิดประตูก็เหมือนกับบ้านหลังนี้เหรอคือดูข้างนอกเหมือนกับมันรู้สึกแค่บ้านตัวบ้านมันมืดเพราะไม่มีไฟเปิด
อา ตอนนั้นสภาพบ้านมันดี
แต่ความรู้สึกมันเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
เออ
แล้วทีนี้คือมันมันขัดใจอ่ะมาทั้งทีต้องให้เห็นวะส่วนหนึ่งก็คือวันนั้นมีไปกันจะมีก็จะมีหัวหน้าหน่วยแล้วก็มีเจ้าตัวเจ้าของรถตู้พี่หมูที่เป็นคนขับมีผมแล้วก็มีเพื่อนผมอีกสามสี่คนผมก็ปีนขึ้นไปบนหลังคารถตู้สองคนมีผมกับเพื่อนผมคนหนึ่งที่ชื่อหนุ่มที่ทำอยู่กู้ภัยด้วยกันก็ปีนขึ้นไปบอกให้หนุ่มสายตามึงดีกว่ากูมึงดูหน่อยดิเพราะผมใส่แว่นบางทีมืดๆผมมองไม่ค่อยเห็นผมก็พยายามมองเข้าไปในบ้านเฮ้ยใครมันครับผมก็ถามหนุ่มหนุ่มมึงเห็นเหมือนกูปะวะนั่นใช่คนหรือเปล่า
อา ครับ อืม อืม
คือพี่ตั้นพี่ตั้นนึกนึกถึงนะคือด้านตรงหลังกำแพงหลังกำแพงรั้วบ้านเขาอะมันจะเป็นสนามหญ้า
ครับ
ผมก็พยายามมองอะไรมันเป็นรูปปั้นหรือมันเป็นพงหญ้าหรือเป็นอะไรสักอย่างกระถางต้นไม้หรือเปล่ามันมืดมืดทึบๆแต่มันขยับได้ผมก็มองบอกเฮ้ยไอ้หนุ่มมันจิกแขนเสื้อผมแล้ว
อืม
เฮ้ยเหมือนคนนั่งเหมือนคนนั่งเอากรรไกรตัดหญ้าเล็มหญ้าอยู่ว่ะผมก็บอกมึงจะบ้าเหรอมืดขนาดนี้แล้วนี่กี่โมงแล้วเกือบเที่ยงคืนแล้วนะใครจะมานั่งตัดหญ้าเฮ้ยมึงมองดีๆดิพอผมมองดีๆผมเพ่งเข้าไปดีๆเฮ้ยจริงๆอ่ะมันเป็นผู้หญิงเหมือนเป็นผู้หญิงอ่ะรูปร่างเป็นผู้หญิงเลยแล้วก็นั่งยองๆตัดหญ้าแต่มันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่งตัดหญ้าอยู่แก๊บแก๊บแก๊บแต่เสียงไม่ดังมาก
อา อื้อฮือ ครับ
แล้วสักพักเหมือนผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่กำลังตัดนั่งตัดหญ้าอยู่เขาลุกขึ้นมายืนแล้วหันหน้ามามองผมสองคนกับเพื่อนกับกับเพื่อนผมที่อยู่บนหลังคารถ
เฮ้ย อา
ด้วยความตกใจผมว่าเขาก็คือจะกระโดดลงมาเลยนะคือณตอนนั้นที่เขายืนขึ้นมาแล้วหันหน้ามาเนี่ยคือเราไม่เห็นอะไรเลยนอกจากคือตัวเขาเป็นเหมือนเงาดำๆนี่แหละครับ
แต่ แต่มองออกว่าเป็นผู้หญิง
และในมือเขาถืออะไรไม่รู้ยาวๆก็คือสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกรรไกรตัดหญ้า
ครับ
คือตอนนั้นผมกับเพื่อนผมเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ คงไม่ใช่คนแน่นอนแล้ว คือเหมือนสัญชาตญาณมันบอกเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อา
ผมก็พยายามจะรีบกระโดดลงมา ก็เลยบอกเฮียเห็นแล้วเห็นแล้วส่วนเพื่อนผมอีกสองคนหรือสามคนที่ไปยืนอยู่แถวหน้าบ้าน
ครับ
มันวิ่งกู่มาไม่รู้มันเจออะไรมา มันวิ่งมามันมันมันวิ่งกลับมาที่รถตู้บอกเฮียหมา หมาอะไรคือผมอยู่บนรถตู้ผมมองคือถ้าอยู่บนรถตู้เนี่ยบนหลังคารถตู้มันจะมองเข้าไปในบ้านมันสามารถมองได้ทั่วใช่ไหมพี่
ครับ
มันไม่สามารถคือคือคือ มันจะมองเห็นคือทั้งมีเป็นโรงจอดรถของเขาซึ่งมีรถเบนซ์เก่าๆจอดอยู่
อืม
แต่ผมไม่เห็นหมาสักตัวเลยในบ้านแต่ที่วิ่งมามันบอกว่าหมา มันเห็นหมาตัวใหญ่มาก เห่าแล้ววิ่งมาหามันก็วิ่งมาหาที่หน้าที่ประตูรั้วหน้าบ้าน
อืม
แต่ที่เขาวิ่งกูกมาแล้วมันจะกลัวอะไรแค่หมาแต่กูไม่เห็นนะ มึงไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าอ่ะ บอกไม่ได้ยิน แล้วไอ้เพื่อนผมสามคนน่ะที่มันวิ่งมาบอกว่าหมาเห่าพอวิ่งมาถึง หน้าอาตรงหน้าประตูรั้วเนี่ย หมาตัวนั้นมันไม่มีหัว
อุ๊ย
เป็นหมาตัวสีดำทะมึนเลยบอกว่าเป็นตัวสีดำ ตัวสีดำแล้วหมาเสียงมันเห่าคือบอกมันเห็นตั้งแต่ข้างบ้านแล้วคือหมามันอยู่ตรงในโรงรถตรงที่เขาจอดรถเบนซ์น่ะหมาวิ่งมาทางด้านข้างแล้ววิ่งพุ่งเข้ามาหาเขา
อา ๆ
ตอนแรกคิดว่าเป็นหมาที่เขาไปเอาไว้เฝ้าบ้าน หรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่พอมาถึงประตูรั้วปุ๊บ พอพอเขาเห็นปุ๊บเขาถึงรู้ว่าหมาเห่าไม่มีหัว
อื้อฮือ
จากนั้นเขาสามคนถึงวิ่งถึงวิ่งเสียงหลงออกมา
ครับ
พอ บอกเอางี้ดีกว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วยแล้วเสียงดังไม่ได้ กลับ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 คือกลับก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาค่อยมาใหม่ค่อยมาขออนุญาตเจ้าของที่หรือถ้ามีคนเฝ้าก็เดี๋ยวค่อยขอ มาดูอีกทีนึง แล้วจังหวะพอขึ้นรถตู้ เพื่อนผมคนหนึ่งที่ชื่อไม้
อืม
ไอเนี่ยมันไม่ลงมันไม่ลงจากรถ คือมันเป็นคนไม่ชอบมาดูแบบนี้มันก็จะนั่งอยู่ท้ายรถ
ครับ
พอขึ้นรถกันหมดทุกคนผมนั่งอยู่หน้ารถ ก็คือกำลังจะกลับพี่หมูกำลังจะขับกลับ พี่ด้านนึกถึงอ่ากระจก มองหลังสมัยก่อนที่เป็นกระจกแต่งที่เป็นกระจกยาวๆครับ
อา ๆ ๆ นึกออก
อ่า
ครับ
เป็นกระจกยาวที่สามารถมองเห็นหมดทั่วทั่วรถเลยอ่ะสมัยก่อนจะฮิตกัน
อา
ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรในกระจก ก็คือจังหวะที่ขณะกำลังกลับไปอยู่ ขณะอ่าพี่หมูกำลังขับกลับข้ามกลับมาฝั่งธน
อา
ผมก็เอ๊ะมันกลิ่นอะไรวะ คือผมได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นคาวเลือด มันเป็นกลิ่นคาวเลือดแบบโชยผ่านจมูกผมอะผมก็ว่าเอ๊ะ มันแปลกๆเว้ยผมเริ่มใจไม่ค่อยดีผมก็เลยมองเลยหน้ามองที่กระจกหลัง
อืม
คือที่เรามากันมันก็จะมีมีเฮียคนหนึ่งมีพี่หมูมีผมสามคนแล้วก็มีเพื่อนผมอีกสามคนเป็นหกคน มันมีเงาโผล่มาอีกเงาหนึ่งนั่งข้างๆไอ้ไม้เพื่อนผม
เห็นเป็นเงาดำ
เป็นเงาดำๆ
ๆอา
คือถ้าเกิดมองสะท้อน สะท้อนกระจกเข้าไปเนี่ยคือเงาที่เห็นมันจะเป็นเงาดำๆแต่เวลาที่รถผ่านขับรถผ่านที่จุดที่มันมีที่มันมีแสงไฟอ่ะ
ไฟทางอา
ผู้หญิงคนนั้นที่ผมเห็นอ่ะ มันเป็นผู้หญิงราวๆกลางคน หน้าเต็มไปด้วยเลือด
อุ๊ยขนลุก
แต่ผมจำเสื้อเขาได้ว่า ผู้หญิงคนนี้เราเพิ่งจะเก็บไปเมื่อหัวค่ำ
เฮ้ย
ผมก็งง คือตอนนั้นผมแบบ ผมพยายามก้มหน้าพยายามแบบ ผมพยายามไม่มองผมก็นึกเอ๊ะกูตาฝาดหรือเปล่าวะ พอหาพอเงยหน้าขึ้นมองอีกทีก็ยังอยู่ คือนั่งแบบที่นึกออกไหมว่านั่งแบบซ้อน ซ้อนอยู่ข้างๆไอ้ไม้อะ นั่งอยู่ระหว่างกลางอะ
อา ก็คือเป็นเหมือนคนนั่งอยู่คนหนึ่งเลยอะ
ใช่
อาโอ้โฮ
แต่เหมือนลักษณะตัวเขานั่ง นั่งซ้อนไปในแบบซ้อนช่วงไหล่ข้างซ้ายเข้าไปอ่ะ
คือเหมือนอยู่ในตัวเพื่อนเรา เงี้ยเหรอ
ใช่ครับแต่แต่แต่เข้าไปไม่เต็มไงฮะ
อาเข้าใจๆก็เหมือนว่าคือมันเกยเข้าไปอะแต่ปกติถ้าเป็นคนมันก็จะเหมือนพิงกันแต่นี่เขาอยู่ในระดับเดียวกันก็คือเหมือนฝังเข้าไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
ครึ่งไหล่อะไรเงี้ยนะเออๆ
ใช่ครับ ใช่แล้วตัวไอ้ไม้เองมันก็พยายามเอามือลูบแขนเขาแขนตลอดเวลาเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ย
คือพอพอผมเห็นภาพนั้นผมผมว่าเฮ้ย
ขนลุก เออ
ที่มันเกาที่มันลูบแขนรู้สึกขนลุกหรือเปล่า
เออๆ
ผมก็เลยไม่ถามอะไรผมก็ผมก็คิดเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะปกติแล้วปอเต็กตึงอ่ะคนที่เขาทำอ่ะคือเสื้อทุกตัวที่ใส่เขาจะมีฮูอากงอยู่ข้างหลัง
อา
แล้วงานกุศลส่วนใหญ่ผีจะไม่ค่อยตาม ผู้วิญญาณจะไม่ค่อยตาม พอกลับถึงหน่วยปุ๊บ ผมหันกลับไปอีกทีคือผู้หญิงคนนี้ไม่มีแล้วไม่อยู่แล้ว ผมก็เล่าให้พี่หมูฟัง คนคนขับรถตู้ครับ
อา
บอกพี่หมูตะเกียบผมเห็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยนั่งอยู่ข้างไอ้ไม้ พี่หมูก็หันไปมองไอ้ไม้มึงมานี่ดิ วันนี้มึงไปทำอะไรมาป่ะเนี่ย เปล่านะ แล้วตอนที่เก็บศพเมื่อตอนหัวค่ำอ่ะ มึงได้ไปพูดอะไรหรือเปล่า มันก็บอกว่าเปล่าเนี่ยตอนเก็บศพก็ยืนโบกรถ
ครับ
ตอนที่ไปเก็บที่ดาวคะนองครับผม ผมก็สังเกตเออใช่พี่หมูยืนโบกรถนะแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ตามมา มึงแน่ใจนะไอ้แว่นที่มึงเห็นนะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ที่ที่เราที่เราไปเก็บ ชัดแน่นอนผ้าถุงผ้าถุงสีบานเย็น เสื้อเป็นเสื้อเป็นเสื้อยืดสีสีออกส้มๆเหลืองๆ
อา
ผมจำได้แน่นอน แต่หน้าเขามีเลือดโอ้หรือคือเลือดตกหน้าผมว่าคนเดียวกันนั่นแหละเพราะว่ากระโหลกด้านหลังเขาแตกไปตอนเขาโดนชนแล้วสมองมันหลุดออกไปเป็นก้อนนะพี่
อุ๊ย
เพราะผมจำไม่ผิดหรอกเพราะผมเป็นคนห่อเอง
เออ ครับ
ผมก็เลยถามไอ้ไม้ มึงแน่ใจด้วยมึงทำอะไรบอกเออก็ไม่ทำอะไรนี่กูกลับมาจากที่ทำงานก่อนเข้าหน่วย กูอาบน้ำผ้ากูก็มาเข้าหน่วยเสร็จแล้วกูก็ไปหาอะไรกินกูก็มานั่งรอพวกมึง หาอะไรกินอ๋อที่มึงบอกว่า ก่อนออกไปเนี่ยที่บอกว่ามึงไม่กินเนี่ยเพราะมึงกินแล้วใช่ไหม มึงกินอะไร ก็นี่ไงร้านเจ็บนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โอ้โหผมอยากตบกระบาลจริงๆพี่
เออ
กฎของคนทำก็จริงเขาห้ามกินเนื้อ
เออ
ถ้ากินปุ๊บกลิ่นมันจะตามกลับบ้านคือพวกนี้เขาจะตามกลับเวลาที่ไปเก็บศพ
ครับ
ทีนี้ก็เลยรู้คำตอบว่า สาเหตุที่มึงกินเนื้อนี่แหละ แล้วคืนนั้นน่ะเขานั่งอยู่หน้าหน่วยทั้งคืนเลยจนไม่มีใครอยู่หน่วยได้ต้องปิดหน่วยเลย ไปหน่วยต่างคนต่างกลับบ้าน
เดี๋ยวนะ
ผมก็เลยบอกไอ้ไม้พรุ่งนี้มึงไปทำสังฆทานแล้วไปขอขอแล้วแล้วไปบอกเขาด้วย
เดี๋ยวนะหมายถึง
ต้องให้มันทำคนเดียวไม่มีใครช่วยได้ผมก็ไม่รู้ว่าไปทำหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นก็ไม่เจอ
หมายถึงผู้หญิงคนนั้นน่ะนะ ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่หน้าหน่วย
ครับผม หน้าหน่วยครับ นั่งสภาพนั้นเลยนั่งสภาพเอ่อกระโหลกด้านหลังโบอ่ะพี่ท่าน
เฮ้ย เออ อุ้ยอุ้ยขนลุก
เพราะปกติผมจะนอนกันในหน่วยอยู่แล้วไงฮะผมจะไม่ค่อยเข้าบ้านแต่คืนนั้นอยู่ไม่ได้เลย
เออ เหรอ
ครับ
แล้ว
ก็กลับมากันเกือบตีสามอ่ะพี่
เออ แล้วยังไงอ่ะ หลังจากนั้นน่ะ
หลังจากนั้นก็ไปก็ให้มันไปทำบุญตอนเช้าไปทำบุญ
ครับ
ผมไม่รู้ว่า ตัวป้าที่กระตาที่เขาตายที่เราไปเก็บศพเนี่ยตามตามมันอยู่หรือเปล่าเพราะช่วงนั้นมันมันมันก็ไม่ได้เข้าหน่วยเลยสองสามวัน คือป้าคนนี้ก็ไม่เห็นเขาเขาก็ไม่มาหน้าหน่วยถ้าผมคิดให้ผมคิดนะถ้ามันไม่ทำบุญเขาคงไปตามมันนะ
เออ
แต่หลังจากนั้นสามวันถ้าผมจำไม่ผิดรถมันล้มนะรู้สึกรถมอเตอร์ไซค์มันล้มหลังจากกลับมาจากทำงาน
อ๋อเออ เหรอ
เห็นมาบอกว่าเกือบตายเหมือนกันนิดเดียวหนึ่งหัวมันจะเข้าล้อรถเมล์แล้วอะ
อุ้ย ขนลุก
ผมก็เลยถามมึงไปทำบุญยังบอกไปทำแล้ว
เออ
แต่สุดท้ายผมไม่รู้ทีคือมันไม่ได้ทำสังฆทานมันไม่แค่ใส่บาตรตอนเช้า
โอ้ย
ใส่บาตรพระ ผมก็เลยเออเรื่องของมึงแล้วกัน
อืมอืมอืม
ก็พอหลังจากเรื่องนี้ ผมก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วนะแต่ตัวเจ้าไม้เองเนี่ยหลังๆเริ่มมีปัญหาจนสุดท้ายก็อยู่ที่หน่วยไม่ได้
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
อืม อืมอืมอืม โอ้โห
เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ
โอ้โหขนลุกอ่ะ
ประมาณหนึ่ง
เออ เดี๋ยวนะ คือกลับไปถามเรื่องที่มันเป็นมันเป็นต้นเหตุก่อนของเรื่องราวทั้งหมดอ่ะ ก็คือคือเคยได้ยินเหมือนกันว่าเขาห้ามกินเนื้อ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วเนี่ยมันเพราะอะไร พอจะรู้ไหม
อะไรเรื่องห้ามกินเนื้อใช่ไหมฮะ
ของการไม่กินเนื้อ เออ
ก็อาโกก็หัวกงเนี่ยคือถ้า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 พี่ต้นนึกดีก็คือ ศูนย์วิทยุกรุงเทพครับผมจะเป็นศูนย์ใหญ่ของปอเต็กตึงใช่ไหมฮะ
อืม
ปอเต็กตึงศูนย์อ่าศาลเจ้าที่อยู่ตรงข้ามก็ก็คือศาลเจ้าปุนเถากง เวลาที่เราไปทำเวลาที่เราได้บรรจุแล้วอะไรแล้ว
อ่า
หรือว่าชื่อผ่านแล้วเสื้อที่เราใส่เนี่ยจะต้องเข้าไปประทับตาในศาลเจ้า
อ๋ออ๋อ
ที่เป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นตาถึงอ่าเป็นตาสีหมึกแดงครับผม
ครับ อืม
และอากงครับท่านเป็นคนจีนศาลเจ้าเขาจะไม่กินเนื้อเขาห้ามกินเนื้อเขามีกฎกัน
อ๋อ
ครับผมถ้าเกิดใครกินเนื้อเนี่ยเวลาไปเก็บศพกินหรือถ้าไม่ใช่กลิ่นตามกลับบ้านก็คือ
ก็คือเป็นการ
คนที่วิญญาณคนที่เราไปเก็บแล้วเขาจะตามกลับมา
เออ ก็คือจริง ๆ แล้วเหมือนว่า คือถ้าเกิดเราไม่กินเนื้อนับถือตามที่นับถือกันมาเนี่ย คือเหมือนว่าก็อากงก็จะมาเหมือนปกป้องเหมือนดูแลเรา
ใช่ครับ
เออแต่พอกินปุ๊บก็คือเหมือนว่า
ใช่ครับ
อะ โอเค คุณไม่ทำตามกฎแล้วนะ อ่าก็อาจจะไม่ดูแลหรือว่ามันอาจจะ
ใช่ อาจจะไม่ดูแล
เออ อะไรประมาณนี้ ถ้าคุยกันแบบง่ายๆ ถูกไหม
ครับ
โอ้โห เออ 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 น่ากลัวขนลุกเรื่องแรกก็ขนลุกแล้วว่า อ่ะ เดี๋ยวกันนะ แล้วพอขอย้อนกลับไปที่เรื่องก่อนนะ
ครับ
เงาแรกที่เห็น ที่เป็นผู้หญิงอะ
ครับ
เรารู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้หญิง คือลักษณะมันบอกหรือว่า
ผมครับทรงผม
อ๋อ คือเห็นเป็นเงาดำๆ แต่ว่าด้วยความที่ คือพอขยับตัวอะไรปุ๊บมันเห็นเป็นผม ชัดเจน
ครับครับชัดเจนครับ
อ๋อ โอ้โห แล้ว แล้วไอ้ตัวของหมาหรือของไอ้ที่หมาแหละ ที่มันวิ่งออกมาจากโรงรถน่ะ ที่คำว่าใหญ่อะ
ครับ
มันใหญ่ขนาดไหน
มันมันก็ไม่ได้บอกผมแต่รู้ว่าเป็นหมาใหญ่หมาใหญ่ผมสันนิษฐานน่าจะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นพวกหมาฝรั่งหรือเปล่า ตัวใหญ่จะประมาณนั้นหรือเปล่าคือสมัยนั้นผมไม่รู้จักพันธุ์หมาหรอก
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่รู้อยู่ว่ามันบอกว่าหมาเห่าไม่มีหัว
อ้อๆ ครับ
วิ่งออกมาแต่ไม่มีหัว
อืมอือ ๆๆ เออ ก็คือแบบก็ฟังมาตอนแรกแบบที่โน้ตบอกว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถ ไอ้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบตามมาจากบ้านหรือเปล่า เฮ้ย
อ่าฮะ
เออกลายเป็นว่า
ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้น
เออ เฮ้ย ขนลุกแล้วพอบอกว่า เฮ้ย กลายเป็นป้าตอนเย็นน่ะ คือไม่รู้ว่า
ใช่
เขาตามมาอยู่บนรถตั้งแต่แรกหรือเปล่า ด้วยซ้ำไง
น่าจะใช่แต่ผมไม่ได้สังเกตไงแต่ผมเพิ่งมาได้กลิ่นเอาตอนกลับ
เออ เออ โอ้โฮ แล้วไอ้ที่บอกว่ามานั่งหน้าหน่วยอะ คือ
ครับผม
คือคนอื่นน่ะก็ไม่ได้กินเนื้อไง
ใช่ครับ
แล้วเขานั่งอยู่ได้เหรอ?
ก็วันนั้นไม้อยู่หน้าวอครับอยู่หน้าเน็ต
อ๋อ เออ ๆๆอุ๊ย
ก็พวกผมเพ่นกันก่อนผมบอกให้มันปิดหน่วยด้วยนะ
เออ โอ้โฮ
<laughs> ก็เหลือมันคนเดียวมันก็นอนของมันอย่างนั้นมันก็หลับของมันได้อะผมก็
เออ เออ
ผมก็ไม่รู้มันไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โฮ ใช้คำว่าโคตรเฮี้ยนเลยอะ ซึ่งก็ไม่รู้จริง ๆ ว่าที่ตามมาเนี่ย ตามมาเพราะอะไรหรือต้องการอะไรด้วยนะ
ครับคือกู้ภัยจริงๆบอกตรงว่ากฎมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีเยอะกว่านี้นะพี่
อ้อ
แต่ผมก็จำบ้างไม่ค่อยได้ผมจำได้แค่สองสามอย่าง เรื่องอย่างการเวลาที่เราไปเก็บศพเนี่ย
ครับ อืม
เวลาที่เราไปเก็บศพเวลาห่อเสร็จอะเขาบอกว่าอย่าอยู่ที่ปลายเท้าอย่าไปยืนที่ปลายเท้าของศพหรือว่าอย่าเผลอเดินข้ามศพอย่าเผลอเดินเหยียบเลือดศพ
อืม
จะอะไรประมาณนี้แต่ผมไปเจอศพที่เละจริงๆอ่ะบางทีก็พลาดเหยียบบ้างครับ
อืมๆ ครับ
ก็มีบ้างแต่ผมว่าผมเราทำเราเราเป็นงานอาสาเพราะเราไม่ได้ทำนอกเขต คืองานเขาจะไม่ไม่บังคับเวลาเรา
อืม ครับ
คือเราจะมาทำเมื่อไหร่ก็ได้คืองานกุศลเราไม่ได้เก็บตังค์หรือจะอะไรพวกนี้
อืม
คือคิดว่าเราทำเพื่อเพื่อกุศลเขาก็คงจะเข้าใจ
อืม ๆ ๆ
แต่ผมก็ไม่คิดว่ากฎข้อเนี้ยมันจะแรงขนาดนี้ถึงขั้นตามกลับมาคือเห็นกันหมดอ่ะ
เออ
พอกลับไปถึงหน่วยถึงเห็นกันหมดเพราะบนรถอ่ะมีมีผมเห็นคนแรก
ครับ
แต่กลับไปถึงหน่วยไอ้คนไอ้หนุ่มนี่คนที่สองเห็นแล้วเดินเข้าบ้านเลย คือไม่อยู่ที่หน่วยเขากลับมานอนที่บ้าน
โอ้โฮ เออ คือเฮี้ยนจริงๆอ่ะคือเห็นกันหมดน่ะเออมันคือเฮี้ยนจริงๆเนาะเออเออ
ครับผม แต่เฮียเขาไม่เห็น
<laughs> เฮ้ยขนลุก อ่ะแล้วทีนี้มาเรื่องที่ค้างกันไว้
ครับ
ที่เราพักอยู่ตอนเนี้ยมันมีอะไรแปลกๆหรอ
ครับ มีก็มีทุกวันนะก็ถ้าช่วงกลางคืนก็จะมีบางทีเสียงคนเปิดปิดสวิตช์ไฟบ้างแล้วก็เปิดเหมือนล็อกกอไอเปิดเปิดปิดล็อกกอไอล็อกกรประตูกระจกครับในออฟฟิศ
เออเออมันยังไง อืม
แล้วก็บางทีก็บนใต้ฝ้าก็จะมีเสียงเหมือนคนเดิน
หรอ
ผมก็ด่าทุกวันนะเวลาผมหนวกหูผมก็ด่าทุกวัน
เฮ้ย
พอด่ามันก็เงียบพอเงียบเสร็จมันก้าวอีก
ด่าเลยเหรอ เดี๋ยวใช้คำว่ามันเลยเหรอ
ฮะก็คือในนี้คืนนี้ผมพูดตรงว่าผมเคยบอกพี่เก่งไปแล้วว่าในนี้มีวิญญาณผู้หญิงอยู่สองดวงซึ่งดวงหนึ่งเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่บ้านที่เพิ่งจะเสียไปเมื่อต้นปีอีกดวงหนึ่งนี่คืออยู่ที่นี่มานานแล้วแล้วก็มีเจ้าที่ที่เป็นอาแปะ
เออเออผมไม่เคยได้ยิน ลูกสาวของใครนะ เดี๋ยวนะลูกสาวของใครนะ
ลูกสาวของแม่บ้าน
หรอเดี๋ยวก่อนนะพี่ไม่รู้เรื่องไง
เขาก็คือ แม่บ้านเขาอยู่ที่นี่นะครับเขาพักอยู่ที่นี่ลูกสาวเขาก็ช่วยงานแม่บ้านอยู่ที่นี่
อ๋อแล้ว
ก็ช่วงที่เขาเสียใหม่ๆเนี่ยผมไม่รู้เขาเสียนะพี่ท่าน
อ๋อ
ผมอยู่ในออฟฟิศกำลังจะนอนแล้วมีอยู่วันหนึ่งคือช่วงนั้นผมรู้ว่าเขาอยู่โรงพยาบาลไม่สบายนะ ผมก็จะออกมาเข้าห้องน้ำช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่งกว่า
ครับ
ผมเห็นลูกลูกลูกสาวแม่บ้านคนนี้โผล่มาโผล่หน้ามาจากห้อง อ่าห้องห้องรับแขกที่อยู่ติดกับห้องผม
อืม
ผมก็ทักอ้าวกลับมาแล้วเหรอ คือเขาก็ทำหน้าแบบไม่ไม่ได้พูดอะไรเขาก็เหมือนกับ กลับเข้าไปในห้อง ห้องรับแขกเพราะปกติเมื่อก่อนเขาชอบเข้ามานอนในห้องรับแขกนะ
ครับ
ผมมารู้ผมเขามารู้อีกทีตอนเช้าบอกว่าลูกสาวเขาว่าเสียตั้งแต่ห้าทุ่มกว่าแล้ว
อุ้ย
ก็คือตรงนี้เป็นที่ที่เขาเคยอยู่คือเขาก็สามารถกลับมาได้อะ ผมก็เข้าใจอยู่
อ่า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  ก็เหมือนว่าตอนนี้ก็ เรียกอะไรอ่ะมันคือความเคยชิน
ความเคยชินครับผม
ที่อยู่ร่วมกันไปแล้ว
ครับก็คือส่วนใหญ่ผมชอบเขาชอบมาแกล้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไร
เหรอ คือ รู้ไหมจริงๆมีเรื่องหนึ่งที่จะทักโน้ต
ครับ เสียงที่แทรกมาในในในโทรศัพท์ใช่ไหมพี่
เออเออ
มันมีหลายครั้งแล้ว แต่ผมไม่ทักลงไปในไปใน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 รายการ
จริง เออ จริงๆเพราะเมื่อกี้คือโน้ตเล่าอยู่จะแบบ เฮ้ยโน้ตเปิดทีวีเปล่าวะ หรือเสียงแบบ
มีทั้งเสียงมีทั้งเสียงมันจะเป็นเสียงเหมือนคนคุยกันแล้วก็เสียงเหมือนคนกระซิบ
เออ จริงๆเมื่อกี้แบบเราก็เนี่ยจดไว้ว่าเฮ้ยมันมีเสียงแทรกเข้ามาจะถามว่าโน้ตอยู่กับใครคืออาจคือปกติ
หลายคนแล้วครับหลายคนแล้วที่ทัก
เออคือเรา เออคือเราจะทักทายเผื่อไปเฮ้ยจริงเหรอขนลุกเลยอะ
จริงๆมีจริงๆพี่เอางี้พี่ตั้นขอเสริมนิดนึงนะเอาสั้นๆ
เออเออเออ อ่าอ่าได้ได้ได้สบายสบาย
คือมันมีอยู่ครั้งมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เออ
ผมจำไม่ได้ว่าเล่าเรื่องอะไรอยู่กับรายการนี่แหละแต่จำได้วันนั้นเล่ากับพี่เก่งแต่จำไม่ได้ว่าเล่าเรื่องอะไรนะ
ครับ
วันนั้นผมปิดไฟมืดแล้ว ไม่แน่ใจวันนั้นเป็นวันโกนหรือวันพระ
เออ
ผมนั่งอยู่เนี่ยก็คือผมนั่งอยู่กลางห้องเพราะผมนอนในห้องประชุม ผมกำลังนั่งเล่าเรื่องอยู่สักพักหนึ่งผมรู้สึกเหมือนมีคนเดินมาข้างหลังแล้วมานั่งข้างแล้วมานั่งข้างหลัง
อ่า
มานั่งข้างหลังผมก็เล่าเล่าไปเล่าไป อะไรนะครับ
อ่า
เอ่อพี่ตั้นตะกี้พูดว่าอะไรนะครับ
ไม่ได้พูดฟังอยู่
เอาเหรอ
เออ
โอเคงั้นฟังต่อ
เออเออเออเฮ้ยขนลุก
ก็
เออ
ขณะที่เขาผมกำลังเล่าอยู่ปุ๊บพอผมเล่าจบ มันมีเสียงกระซิบจากข้างหลังข้างๆน่ากลัว
อ่า เฮ้ย
พี่ตอนนั้นผมผมไม่ได้กลัวผมขำนะ ผมพูดไปเฮ้ยผีนั่งฟังเรื่องผีเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ ก็คือเสียงที่แทรกเข้ามาในโทรศัพท์ส่วนใหญ่เป็นเสียงผู้หญิงอะพี่
คือ คืออารามว่าเป็นน้องผู้หญิงลูกแม่บ้าน
ใช่เป็นน้องผู้หญิงไม่ไม่ใช่ครับถ้าลูกแม่บ้านผมต้องเห็น ลูกแม่บ้านเขาจะไม่ลงมายุ่งตรงนี้เขาจะอยู่ห้องเขาข้างบน
เฮ้ย นี่แยกได้เลยเหรอ
อีกคนนึงนี่คนนี้ขี้แกล้งบางทีเย็นๆเนี่ยปิดออฟฟิศห้าโมงกว่าเขามานั่งทำเพลงอยู่ในออฟฟิศแล้วออฟฟิศมันกว้างอ่ะพี่เสียงมันก้องอ่ะ
ไอ้บ้า
มานั่งทำเพลงบางทีก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเห็นนั่งอยู่บนขื่อบนขื่อบนขื่อโกดัง
เฮ้ย
ผมนั่งออกมานั่งสูบบุหรี่ข้างนอกอ่าที่ที่หลังโกดัง เห็นพอเห็นเสร็จผมก็ ดับบุหรี่เสร็จก็เข้ามานอน ไม่สนใจ
เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ย โน้ต
ครับ
เล่าเป็นเรื่องปกติเลยนะ นี่คือ
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
คือรูปถ่ายออฟฟิศนี่ผมส่งไปพี่เก่งแล้วนะ
เออ
ส่งไปในไลน์พี่เก่งละ
อุ้ยขนลุก เฮ้ย
<laughs>
ว่างๆว่างๆขอไปดูได้ป่ะ ได้ไหม
ได้ครับแต่ต้องมาต้องมาช่วงกลางคืนนะ
เออไปกลางคืนดิ ได้ป่ะ
ได้ได้มาช่วงกลางคืนได้
จริงป่ะเอ้ยพังเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับ
mark ไว้เดี๋ยวพี่โทรไปคุยกับ กับโน้ตเออ
เป็นวันหยุดจะดีที่สุดพี่
เออก็คือไม่ไม่ได้ไปแบบว่าพี่ไม่อยากได้อารมณ์ของการไปลองของ
อ่าอยากได้อยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
เอออารมณ์เหมือนว่า
มานั่งคุยนั่งอะไรได้ครับ
เออไปนั่งคุยกับโน้ตบอกโน้ตถ้ามีเรื่องผี
เดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าถ้าพี่ตั้นมาเนี่ย
เออ
พี่ตั้นจะรู้เลยว่าที่เนี่ยบรรยากาศมันจะไม่ต่างกับ โรงงานร้างหรือโกดังร้างเวลาพบค่ำ
เหรอ เออเออเออเอ้ยน่าสนใจคือเรา
ต้องใช้คำนี้เลย
เราไม่ได้ไปแบบว่าโอ้มาเดินสายมาส่องมาทำการทดลองอะไรนะ
ฮะไปนั่งคุยนั่งปกติ
คือถ้า เออ ถ้าโน้ตมีเรื่องเล่าโน้ตเก็บเรื่องเล่าไว้แล้วเดี๋ยวนัดกันแล้วเดี๋ยวพี่จะไปนั่งฟังโน้ตเล่าเรื่องผีที่นู่นแล้วพี่ก็จะเอาเรื่องผีไปเล่าให้โน้ตฟังที่นู่น
ครับ ได้ครับ
เออแล้วขออนุญาตแค่อาจจะหามุมมุมหนึ่งที่มันมันไม่ได้กระทบต่อพื้นที่มาก แล้วนั่งคุยกันอาจจะจับภาพสักนิดหน่อย เผื่อเห็นอะไรแปลกๆ
ในห้องเนี่ยในห้องประชุมนี่ดีที่สุดครับ
เออแต่คือนั่ง
ก็ห้องที่ผมนอนอยู่นี่แหละ
เหรอ
เพราะมันจะได้ยินชัดที่สุดถ้าเกิดมันโผล่ถ้าเขาโผล่มาก็จะได้ยินชัดที่สุด
เหรอ
ฮะ
เออเพราะเรามี
เพราะว่าข้างนอกบางทีมันมีเสียงโรงงานอื่นนะครับเสียงเครื่องจักรบางทีมันฟังไม่รู้เรื่อง
เออเออเออ เพราะเราอ่ะมีอุปกรณ์ที่ตรวจจับเสียงโดยเฉพาะ ก็เดี๋ยวขอ
โอ้พี่มารับรองได้เลยว่าลานดังตลอด <laughs> ดังตลอดแน่นอน เอาอย่างนี้พี่ท่านถ้าเรื่องที่แล้วที่ผมเล่าไปกับพี่ขวัญน่ะ
ชอบชอบ เออ
พี่ตั้นพอพอผมเล่าจบพี่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
พอผมวางสายจากพี่ขวัญ ผมกำลังจะเหยียบกำลังจะหยิบสายชาร์จมาชาร์จโทรศัพท์
อ๋อ
โทรศัพท์ อยู่ๆมันมีสัญญาณตึ้งขึ้นมา คือโทรศัพท์มันชาร์จเองแล้วแบตมันขึ้นเอง
หรอ
แล้วจากนั้น เหมือนกับว่าผมกำลังเปิดผมกำลังจะเปิดบลูทูธมันมีเสียงออกมาจากโทรศัพท์ เสียงเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยพี่
อ๋อ อ๋อ โอ้โห เออเออเออ
เนี่ยพูดถึงก็มาเลยเสียงมาแล้วเนี่ย เสียงก๊อกแก๊กใต้เพดานมาอีกแล้ว
หนูหรือเปล่าเฮ้ย
จริงไม่
ใจเย็น
พี่ครับ บนเนี่ยหนูขึ้นไม่ได้คนยังขึ้นไม่ได้เลย
เออเออเอออ่ะอ่ะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะ
ครับ
เออเดี๋ยวเรานัดกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเออช่วงเบรกอาจจะเป็นหลังเที่ยงคืนยังยังนอนยังไม่นอนนะ
ครับผม ยังครับผมก็ฟังทุกวันนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวโทรหาโน้ตเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวพี่โทรไปหา
ได้ครับ
นะเดี๋ยวนัดแนะกันโอเคขอบคุณมากนะครับโน้ตที่โทรมาเปิดเรื่องแรกของค่ำคืนนี้นะ
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับผม